สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ สิพาเฮ็ดแจ่วหน่อไม้ส้ม
อันโทรศัพท์นี่เปิดขึ้นมีบ่ที่ว่า
สูตร ของ เจ้าของเอง แล้วแต่บ่ได้เฮ็ดนำบ่เฮ็ดนำเอานี่ครับเครื่องปรุงมีนี่ดังนี้ครับ
สร้างอิหยังก่อสร้างคอมพิวเตอร์สร้างสตอรี่แน่ว่าซั่น
หอม แล้วก็พริก เฮาไปคั่วเรียบร้อยเอาลงมาตำพี่น้องแล้วเครื่องปรุงนี่อีกอย่างหนึ่งก็คือหน่อไม้นี่ครับหน่อไม้ส้ม บ่ต้องล้างนะครับต้มเลย ต้มแล้วค่อยไปบีบน้ำออก คันซั้น มันสิบ่ส้ม ครับและที่เด็ดของ การเฮ็ดแจ่วหน่อไม้ส้มนี่คือผักแพรวพี่น้องเฮานี่ผักแพรวแล้วก็ต้นหอม หอมก็ต้องใส่ ผักแพรวนี่ถือว่าเป็นตัวนำมันสิออกเผ็ดๆญ้อนอันนี้ครับ แล้วก็มีปลาทูแกะไว้แล้ว มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นซอย แกะไว้เรียบร้อยปลาทูเข่งละ20 บาท2เข่ง
นี่สิเลย
นี่ครับคืออุปกรณ์อันดับแรกครับ เริ่มเลยครับง่ายๆผู้ใดที่ว่าเอ๊ะ
เครื่อง
ผู้ใดว่าเอ้าอันสิมานำเสนอหยังเมนูง่ายๆบางคนก็เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดเป็นอาจสิบ่แซ่บฉะนั้นเอาสูตรนี้ไปเฮ็ด
กูว่าไปฮอดไสล่ะ
ไปเอาลงมาเลย
ใช่แล้วบ่นาฬิกาให้
ดำครับก่อนอื่น
ซื้อมาใส่ที่บ่มันซื้อมาใส่ถุง
โอ้จะเป็นเหี้ย เคล็ดลับที่อยากให้มันแซ่บก็คือเราบ่ต้องไปล้างหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ส้มบางคนนี่สิไปล้างแล้วมาต้ม อันนี้เราต้มครับต้มเลยต้มเสร็จมันสุกแล้วเราก็บีบน้ำออกหน่อยหนึ่งความเปรี้ยวมันสิแบบ เขาเอิ้นว่ามันพอดี นี่ครับปลาทูลงไปก่อนเลยตาม แม่บ้านผมเพิ่นแกะให้เรียบร้อย เพิ่นว่าเพิ่นสิลักจำสูตรว่าซั่นเพิ่นว่า สูตรนี้คันเฮ็ดแล้วบ่แซ่บนี่ คันผู้ใดกินแล้วบ่แซ่บนี่ไปหาหมอ บอกแค่นั้น ความนัวของปลาทูนี่ก็สุดยอดแล้วเนี่ย ตำสีมนๆพี่น้องมันจั่งเนื้อแตกออกหลายๆเฮ็ดเนื้อแตกหลายๆนี่มันจั่งสิเข้านั่นดี ครับ หน่อไม้นี่ที่เราล้างแล้ว ซาวน้ำออกปั้นน้ำอะไรเรียบร้อย หลังจากต้มนะครับ ตำเข้าไป ตำปักปักปัก โอ้เดี๋ยวนะหาแนวคนก่อน อยู่จั่งซี้ นะครับเนาะ เครื่องปรุงที่ต้องใส่ ครับ แต่ที่มีนี่ อันนี้ บ่โฆษณาให้เพิ่นดอก เพิ่นบ่จ้าง หันหน้าพี่ โอ้ย เห็นไว้ซูมตัวโคก บางเทื่อเพิ่นใจดี จ้างเป็นพรีเซนเตอร์ แซ่บครับ ยี่ห้อหยังบ่บอก เบิ่งเอา แล้วก็ใส่ละชูรสก่อน
พุ่น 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 ข้างอันนั้น เออ
เครื่องปรุงสิบ่มีหยังหลายครับ อันดับแรกแป้งนัวก่อน แป้งนัวนี่ต้องมี ครับ ใส่แค่นี้พอครับ บ่ต้องใส่หลาย แล้วก็น้ำปลาแดก เดี๋ยวก่อน น้ำปลาแดกนี่อย่าฟ้าวใส่หลายนะครับเด้อ เพราะว่าหน่อไม้มันก็จะมีความเค็มอยู่ ครับ แล้วก็ปลาทูก็จะมีความนัวอยู่ ฉะนั้นเราอย่าฟ้าวใส่หลาย แค่นี้เราเริ่มผัก ว่าต้นหอมเบียด ครับ พอเราซิมเรียบร้อยแล้ว เราก็จัดการเลยครับ ต้นหอมผักชีนำ ทาง คือบ่คมแท้มีด หอมมีใส่หลายๆ พี่น้อง จั่งแซ่บ นี่ผักแพว ผักแพวหรือผักไผ่ แล้วแต่สิเอิ้นนะครับเนาะ ใบมันคือใบไผ่ เขาเลยเอิ้นผักไผ่นี่เด้ เห็นบ่ หอม แจ่วกุ้งก็เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วกุ้งกับผักแพวนี่เข้ากันคัก แล้วมื้อนี้เฮา ใส่ซุปหน่อไม้ส้มแจ่วหน่อไม้ส้ม เอาไว้กินกับอีกทีหลังครับ เพื่อเขาจะบ่มัก เอามาเอาเลี้ยงต่ออีกยกหนึ่ง โอ้หอมเลยพี่น้องนะ บักนงมะนาวบ่ต้องใส่ครับเพราะว่าความเปรี้ยวมันมีอยู่แล้วของหน่อไม้ส้ม
ใส่ผักแพรวอีกอ้าย ใส่ผักแพรวหลายๆ
เข้าไปกินกับเอา มาในทีละชิมครับมา ทำยังไง ซิมก็ต้องเต็มปากเต็มคำแบบนี้ แซ่บอ่ะ ต้องคุยคนเหนียวหน่อย ครับ สุดยอด นี่เขาจบขั้นตอน มานี่กระจัดใส่จาน กินได้เลย มาพูดได้มาอยากได้เอาถ้วยมา นี่ครับ พร้อมที่ จะขึ้นเสิร์ฟแล้วครับ อุปกรณ์ปุ่นผักเคียงกันหลายหลายมีต้มไข่มะเหมือดพร้อมพี่น้องเอ้ยนี่นะครับอาหารเช้ามื้อนี้ ผัก โอ้มีฮอดหญ้าไหม <laughs> บ่ธรรมดาอันผู้ขายก็ได้ มานี่ครับคือจบ เมนู แจ่วหน่อไม้ส้ม ใครอยากมาเด้อครับเด้อหิวต้องเข้ามา เขาฮ้อนๆคุย ครับก็ฝากขอบคุณนะครับเด้อ ที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายทิดหำเนี่ย นี่ครับลองมาเฮ็ดกินเด้อ ซุปเอ้ยแจ่วหน่อไม้ส้ม
อันกี้อันนั้นน่ะ
ยัง นี่ มา ครับ
กินแต่แซ่บ
แซ่บเลย มาคุยข้าแม่แม่ ข้าแม่ เดี๋ยวปากตำคำหันไปหากล้องมาบน แซ่บ
เห็นกูเห็นเขายัดใจ
อันนี้หันมาหากล้อง
อ้าว